ขอให้เข้าใจกัน แฟนสาวออกมาพูดหลังซุปเปอร์เล็กตกตาชั่งเสียแชมป์โลกมวยไทย กลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการมวยสำหรับเหตุการณ์ที่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเสียตำแหน่งแชมป์โลกหลังไม่ผ่านการชั่งน้ำหนัก โดยนักชกวัย 29 ปีแม้จะสามารถทำน้ำหนักให้อยู่ในพิกัดได้แต่กลับมีปัญหาในเรื่องของค่าน้ำที่เกินค่ากำหนดอยู่ที่ 1.0250 ทำให้สุดท้ายต้องเสียเข็มขัดแชมป์โลกตามกฎทำให้ไฟต์การเดิมพันเข็มขัดแชมป์โลกกับนาบินอานานถูกยกเลิกไปและเปลี่ยนมาเป็นการชกในพิกัดแชทในคู่ที่ 8 ของรายการแทนแบบ 3 ยกในศึกวัน 172 ที่ประเทศญี่ปุ่น ภายหลังเหตุการณ์ น้องแบม สิริวิมลงอยสูงเนินแฟนสาวของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์พูดถึงการเสียแชมป์โลกของแฟนหนุ่มพร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามา การเป็นนักมวยแพ้มาก็ถูกด่าชนะมาแต่ฟอร์มไม่ดีก็โดนวิจารณ์เวลาผิดพลาดลงมาโดนรุมด่ามีแต่ส่วนน้อยเท่านั้นที่เข้ามาให้กำลังใจมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็ต้องขออภัยแฟนมวยทุกคนมันเกิดเหตุที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่มีใครอยากถูกด่าถูกว่าก็ขอกำลังใจให้ซุปเปอร์เล็กด้วยและขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาสำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ไม่แพ้ใครมา10ไฟต์ติดต่อกันทั้งในกติกามวยไทยและกติกาคิกบ็อกซิ่งคิดเป็นระยะเวลากว่า3ปีแต่สุดท้ายต้องมาเสียเข็มขัดแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเนื่องจากไม่ผ่านค่าน้ำสาวข้างกายแชมป์โลกส่องหวานใจซุปเปอร์เล็กโคตรมวย2กติกาภาพไร้พ่ายมา3ปีส่องสถิติการชกของซุปเปอร์เล็กแชมป์โลก2กติกาแห่งศึกวันมุมมองนักชกรุ่นพี่บัวขาววิเคราะห์ไฟท์ซุปเปอร์เล็กดวลนาบินศึกวัน 172